สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง JustU Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่อง JustU Channel จะมาสปอยมินิซีรีส์จีนเรื่องร้าน Character Delivery แต่ก่อนจะไปรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่อง JustU ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกดให้แอดด้วยนะ ไปรับชมสปอยกันได้เลยค่ะ เริ่มเรื่องมาหญิงที่ใส่แว่นคนนี้ เธอชื่อว่าฉือเซียวอุ๋ย เป็นนางเอกของเรื่อง เธอเป็นคนที่โดนเพื่อนร่วมงานโขกสับ คอยเอางานมาฝากเธอทำมากมาย จนบางทีเธอก็โมโห นี่เธอไม่ได้เป็นที่รองรับอารมณ์นะโว้ย อยู่มาวันหนึ่งได้มีชายคนหนึ่งจากร้านคาแรคเตอร์ได้เอาขนมมาส่งให้เธอ พร้อมกับบอกว่าให้เดลิเวอรี่ขจัดทุกปัญหากวนใจของชีวิตเธอครับ นางเอกก็รับมา ซึ่งในนั้นมันคือขนมปังธรรมดาธรรมดาอันนึง นางเอกก็คิดอยู่นานว่าเธอจะกินดีไหม ระหว่างนั้นบอสจอมเผด็จการคนใหม่ของบริษัทก็มาพอดี พี่แว่นเลยปัดขนมออกจากมือของนางเอก เพื่อให้เธอลุกขึ้นมาต้อนรับบอส แต่ขนมมันดันลอยไปทางบอสซะงั้น ดีนะที่เขารับได้พอดี ซึ่งบอสคนนี้เขาชื่อว่าซูหยาง เป็นพระเอกของเรื่อง พอเขามาถึงสำนักพิมพ์ปุ๊บ เขาก็เรียกพนักงานมาประชุมเลย ทุกคนก็อวยตัวเองกันใหญ่ ว่าทำงานดีอย่างนู้นดีอย่างนี้ ส่วนนางเอกนี้นั่งเงียบกริบ แล้วยังถือขนมปังชิ้นนั้นอยู่ พี่แว่นที่เห็นก็บอกว่า ถ้าอยากกินก็ออกไปกินข้างนอกไป แล้วยังมีการหันไปบอกพระเอกด้วยนะ ว่านางเอกนี้ไม่ค่อยตั้งใจทำงาน ส่วนคนอื่นตั้งใจกันทำสุดๆ แหมแหม อวยตัวเองเก่งเหลือเกินพ่อคุณ ทางด้านนางเอกพอเธอกินขนมปังปุ๊บ เธอก็มีความกล้าหาญทันที จากนั้นเธอก็หันกลับไปแฉพนักงานทุกคนเลย ว่าใครทำงานเป็นยังไง แถมยังมีการเตือนด้วยนะ ถ้าใครกล้ามาบงการชีวิตเธออีก เธอจะเอาคืนเป็นสองเท่า พระเอกที่เห็นเธอพูดได้ถูกใจ เขาก็ถึงกับตบมือให้เธอเลย เขาคิดไม่ถึงเลยจริงๆ ว่าจะมีผู้หญิงที่น่าสนใจอยู่ในบริษัทนี้ด้วย ทางด้านนางเอกพอขนมที่เธอกินมันหมดฤทธิ์ เธอก็รู้สึกผิดมากที่ว่าทุกคน เธอจึงรีบขอโทษและโทรไปหาร้านคาแรคเตอร์เลย เพราะเธอจะร้องเรียนร้านเขา แต่ร้านคาแรคเตอร์บอก พวกเราก็จะส่งสินค้าตามความต้องการของคุณ คือตัวรองรับอารมณ์บุกโจมตี พอกินเข้าไปแล้ว จะแสดงความรู้สึกที่แท้จริงในใจออกมา พอพูดจบทางร้านก็วางไปเลย ทิ้งให้นางเอกนั่งงง นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ระหว่างนั้นพวกพนักงานก็เข้ามานินทานางเอกในห้องน้ำว่าเธอเป็นตัวซวยจริงๆ ตอนนี้มีคำสั่งปลดพนักงานแล้ว ถ้าต้องมีใครออกจริงๆแล้วก็ พวกเขาไม่ปล่อยเธอไปแน่ นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็รู้สึกผิดมาก เธอเลยมานั่งรอพระเอกที่ร้านกาแฟ เพื่อจะอธิบายกับเขา แต่จังหวะที่พระเอกเข้าร้าน นางเอกเธอดันไปเห็นว่ามีคนขโมยโทรศัพท์เขา เธอจึงวิ่งตามคนร้ายไป แต่เธอก็วิ่งตามเขาไม่ทัน เธอจึงนึกถึงร้านคาแรคเตอร์ แล้วเธอก็รีบกดสั่งอาหารเลย เมื่อนางเอกกิน เธอก็รู้สึกมีพละกำลังขึ้นมาทันที จากนั้นเธอก็รีบไปจัดการคนร้าย แล้วรีบเอาโทรศัพท์มาให้พระเอกเลย พระเอกก็หยิบแล้วจะเดินหนี แต่นางเอกได้ถามเขาว่า ไม่คิดจะขอบคุณเลยหรอ พระเอกบอกขอบคุณ นางเอกก็จับคางเขาแล้วบอกว่าร้ายดีนี่ ฉันชอบ แล้วเธอก็จูบเขาเลยจ้า ระหว่างที่นางเอกจูบ ฤทธิ์ของอาหารที่เธอกินมันก็หมดพอดี ทำให้เธออายมาก จนต้องวิ่งหนีพระเอกเลย วันต่อมาพระเอกที่เห็นเธอหลบหน้าเขา เขาจึงมาบอกพนักงานทุกคนว่า เดี๋ยวเย็นนี้ผมเลี้ยงข้าวนะ และที่สำคัญต้องไปทุกคน ในเย็นนั้นขณะที่กินข้าว พระเอกก็แซวนางเอกว่าปกติเป็นคนกระตือรือร้นนี่ ทำไมวันนี้เงียบล่ะ พี่แว่นบอกนั่นสิ งั้นเธอช่วยเล่าเรื่องตลกให้ประธานซูฟังหน่อย นางเอกที่ไม่รู้จะเล่าอะไร เธอเลยออกมาหาซื้อของในร้านคาแรคเตอร์สักหน่อย แล้วเธอก็เลือกเป็นชีสเค้กสาวผีเสื้อสังคม มีเสน่ห์ไหวพริบดี กล่อมคนได้อยู่หมัด ต่อมาเมื่อนางเอกกินแล้วกลับมาที่โต๊ะอาหาร เธอก็มีเสน่ห์จนดึงดูดสายตาของทุกคน เพราะเธอสวยและแซ่บมาก จากนั้นเธอก็ชวนทุกคนมาเล่นเกมด้วยกัน แถมเธอยังจงใจให้พระเอกชนะด้วย พระเอกที่รู้ว่าเธออ่อนให้เขา เขาก็คิดว่าเธอจะต้องคิดอะไรกับเขาแน่นอน เขาจึงมาบอกว่าเธอบรรลุเป้าหมายแล้วนะ นางเอกบอกขอโทษขอโทษ คุณอย่าปลดพนักงานเลยนะ พระเอกถามที่คุณทำพวกนี้ เพราะแค่ไม่อยากให้ผมปลดพนักงานหรอ นางเอกบอกใช่ค่ะ พระเอกที่โมโหเขาก็บอกกับเธอว่า เดิมทีเขาไม่เคยคิดเรื่องปลดพนักงานเลย แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจแล้ว เขาจะปลดเท่าที่จะปลดได้ แต่ถ้าเธอไม่อยากให้เขาทำ ก็ช่วยพาเขาไปที่ที่หนึ่งหน่อย จากนั้นเขาก็แกล้งให้นางเอกดื่มเหล้ากับพวกประธาน นางเอกที่เห็นท่าไม่ได้การ ถ้าเธอดื่มเธอต้องเมาแน่นอน เธอเลยออกมาหาตัวช่วย เป็นอาหารจากร้านคาแรคเตอร์หน่อย ทีนี้แหละ เธอกลับมากินเหล้าได้สบายๆเลย จะกี่แก้วก็ไหว ต่อมาพออาหารหมดฤทธิ์ นางเอกเธอก็อยากจะอ้วก พระเอกที่เห็นเธอไม่ไหวเลยขอตัวกลับก่อน แต่พวกประธานบอกให้เธอดื่มอีกแก้วน่ะ พระเอกก็อาสาดื่มแทนเธอ ต่อมานางเอกที่เห็นพระเอกมีผื่นแดงที่หน้า เธอก็ถามเขาว่าคุณแพ้แอลกอฮอล์หรอ เดี๋ยวฉันไปซื้อยามาให้นะ พระเอกบอกไม่ต้อง เดี๋ยวเขาจัดการตัวเองได้น่ะ วันต่อมาพี่แว่นเขาได้มาประกาศว่า เป็นเพราะนางเอกของเรา ตอนนี้พระเอกยกเลิกการปลดพนักงานแล้ว พนักงานทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจ และฝากนางเอกไปพูดกับพระเอกเรื่องงดการทำโอทีด้วย พวกเขาไม่อยากทำอ่ะ นางเอกที่ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง เธอเลยยอมช่วยก็ได้ จากนั้นเธอก็โทรเรียก เดลิเวอรี่ ร้านคาแรคเตอร์มาเลย แล้วถามคนส่งว่ามีอะไรที่พอเกลี้ยกล่อมบอสได้ไหม คนส่งบอกมีสิ ต้องนี่เลย ชาหลงจริง นางเอกก็ไม่รอช้า เธอรีบดื่มหมดขวดเลย ในเย็นนั้นจู่ๆฝนมันก็ตก นี่แหละโอกาสทองของนางเอกมาถึงแล้ว เธอจึงมาเคาะกระจกรถถามพระเอกว่ามีร่มไหม พระเอกก็ไม่ให้ และสั่งให้เธอขึ้นรถ พอเขาเห็นว่าชุดเธอเปียก เขาจึงให้เธอมาอาบน้ำที่บ้านเขาก่อน เพราะถ้าเธออยู่แบบชุดเปียกไปนานๆ เธอจะต้องไม่สบายแน่ นางเอกก็วานให้เขาช่วยรูดซิปให้หน่อย พระเอกที่เห็นก็กลัวอดใจไม่ไหว เขาเลยรีบรูดรีบไป ต่อมาขณะที่นางเอกกำลังจะเดินไปอ่อยพระเอก จู่ๆชาที่เธอกินมันก็หมดฤทธิ์ เธอจึงสงสัยว่านี่เธอทำอะไรอยู่เนี่ย แล้วเธอก็นึกได้ว่า เธอไปบอกคนส่งของว่าเธออยากได้อาหารที่เกลี้ยกล่อมบอส แล้วคนส่งของดันได้ยินว่าอยากได้อาหารที่นอนกับบอส เขาเลยจัดให้ แย่แล้วสิ นางเอกจะทำยังไงดีเนี่ย จากนั้นเธอก็รีบแต่งตัว แล้วย่องเบาออกมาจากห้องน้ำเพื่อจะหนี แต่พระเอกเขาได้สั่นกระดิ่งเรียกให้เธอกลับมา พร้อมกับถามเธอว่าคุณชอบอะไรในตัวผมกันแน่ นางเอกที่คิดว่าเขาแค่ให้เธอชมผู้บริหาร เธอก็ชมเขาแบบเวอร์วังอลังการมาก จนพระเอกคิดว่าเธอต้องชอบเขาแล้วแหละ เขาจึงนัดเธอเดทในวันพรุ่งนี้เลย นางเอกถามเดทอะไรอ่ะ พระเอกบอกนี่เป็นสิ่งที่คุณต้องการตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่ ตั้งแต่เราเจอกันครั้งแรก คุณก็จงใจเรียกร้องความสนใจจากผม แถมยังสะกดรอยตามผมอีก แบบนี้คุณจะไม่ชอบผมได้ยังไง เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะ เดี๋ยวผมไปรับ โอ้ย พระเอกก็หลงตัวเองอยู่เด้อ เช้าวันต่อมา นางเอกเธอก็มารอพระเอกแต่เช้า แต่พระเอกเขามารับไม่ได้ ติดประชุมนู่นนี่นั่น เลื่อนแล้วเลื่อนอีก คือนางเอกเธอรอตั้งแต่เช้ายันดึกอะ พระเอกก็ยังคุยงานไม่เสร็จเลย แถมยังส่งข้อความมาบอกเธอด้วยนะ ว่าวันนี้เดทไม่ได้แล้ว นางเอกที่เจอข้อความเธอก็โมโหสิคะ คือวันนี้ที่เธอยอมมาเดท ไม่ใช่เธอพิศวาสเขานะ แต่เธอแค่อยากจะมาคุยเรื่องยกเลิกโอทีให้พนักงานในบริษัท งั้นเธอก็ขอลองเป็นประธานสาวจอมเผด็จการบ้างละกัน แล้วเธอก็สั่งอาหารมากินเลย พอกินเสร็จ เธอก็เปลี่ยนเป็นลุคประธานสาวจอมเผด็จการสุดแซ่บ จากนั้นเธอก็มาบ่นเขา เรื่องที่เขาทำงานเยอะจนไม่มีเวลาให้กับคนรัก พระเอกก็บอกว่าเธอไม่ต้องยุ่ง นางเอกบอกในเมื่อเราจะพัฒนาความสัมพันธ์กัน งานของคุณจะเป็นของฉันกึ่งหนึ่ง ฉันสามารถช่วยเขียนเอกสาร อ่านรายงาน หาเลขาให้คุณได้ ส่วนคุณมีหน้าที่ออกเดทกับฉัน และนับตั้งแต่วันนี้ไปคุณต้องเลิกงานให้ตรงเวลา อย่าถ่วงการไปใช้ชีวิตของคนอื่น จากนั้นเธอก็จับเขามาจูบ แล้วบอกว่าเดทวันนี้จบลงแค่นี้นะ บาย แฟนของฉัน เช้าวันต่อมาพระเอกเขาก็ตกลงกับข้อเสนอของนางเอกเมื่อคืน เขาจึงออกประกาศว่าให้พนักงานทุกคนเลิกงานตรงเวลา ไม่ต้องทำโอทีแล้ว ทุกคนที่อ่านประกาศเขาก็ชื่นชมนางเอกมาก ที่เธอไปพูดจนพระเอกใจอ่อนยกเลิกโอที ระหว่างนั้นพระเอกก็มาเรียกให้นางเอกไปหาเขาที่ห้องทำงานหน่อย แล้วเขาก็แจกแจงงานให้เธอไปทำ รีบทำจะได้รีบไปเดท นางเอกก็รีบรับงานมาทำเลย แต่วันนี้เธอวาดรูปได้ช้ามากอะเพราะมัวแต่ใจลอย สติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ต่อมาพระเอกเขาก็สั่งของกินมาให้เธอเยอะมาก นางเอกนี่กินอิ่มจนตาเหลือกเลยอะเธอกินต่อไปไม่ไหวแล้ว พุงจะแตกแล้วเนี่ย ในคืนนั้นนางเอกที่เห็นว่าตัวเองอ้วนขึ้น เธอก็อยากจะออกกำลังกายสักหน่อย แต่ติดตรงที่เธอไม่ค่อยมีแรงเนี่ยสิ เธอจึงสั่งอาหารจากร้านคาแรคเตอร์มา เพื่อให้เธอมีพลังในการออกกำลังกาย พอเธอกินปุ๊บ เธอก็มีแรงออกกำลังกายขึ้นมาทันที พระเอกที่เห็นว่าเธอออกกำลังกายอย่างหนัก เขาก็กลัวว่าเธอจะเหนื่อย เลยให้เธอไปทำงานในห้องเขาแบบสบายๆ แถมยังซื้อของกินมาให้เธออีกเพียบ หลังเลิกงานพระเอกเขาก็รีบวิ่งมาโอบนางเอกเลย แต่จังหวะนั้นดันมีพนักงานคนนึงเห็นเข้าพอดี นางเอกจึงรีบสะบัดแขนพระเอกออก แล้วบอกว่าพวกเราอย่าทำแบบนี้กันเลยดีกว่า พระเอกก็ไม่สนใจ เขาจับมือเธอแล้วบอกว่าเราคบกันแบบเปิดเผยเถอะนะ นางเอกที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็รู้สึกถึงความจริงใจของเขาทันที แต่ว่าเขาชอบเธอแบบไหนกันล่ะ ชอบที่เธอเป็นเธอ หรือชอบตอนที่เธอกินอาหารเปลี่ยน character โอ๊ยยิ่งคิดเธอก็ยิ่งเครียด วันต่อมาลี่ลี่เขาก็มาขอให้นางเอกช่วยไปสัมภาษณ์ฟางเทียนฉีให้เขาหน่อย นางเอกที่ปฏิเสธคนไม่เป็นก็ไป แต่พอเธอไปถึงเธอก็ไม่กล้าสัมภาษณ์ เธอเลยต้องพึ่งอาหารจากร้านคาแรคเตอร์ จากนั้นเธอก็กลับมาในลุคนักสัมภาษณ์ ตอนแรกฟางเทียนฉีเขาก็ไม่ให้เธอสัมภาษณ์นะคะ เพราะบริษัทมีกฎห้ามสัมภาษณ์คนเดียว แต่นางเอกเธอก็พูดพูดพูด จนสุดท้ายฟางเทียนฉียอมให้สัมภาษณ์ แถมเวลาสัมภาษณ์ เขายังดูเป็นกันเองกับนางเอกสุดๆไปเลย วันต่อมา พี่แว่นก็มาชมคนที่ไปสัมภาษณ์ฟางเทียนฉี เพราะข่าวนี้มันโด่งดังมาก ลี่ลี่ก็เอาดีเข้าตัวเฉย เธอไปสัมภาษณ์เองแหละ จังหวะนั้นพระเอกก็เดินมาถามว่า ใครเป็นคนเขียนบทสัมภาษณ์ฟางเทียนฉี ลบทิ้งเดี๋ยวนี้เลยนะ เพราะต้นฉบับของเราไม่ได้รับความเห็นชอบจากเอเจนซี่ แล้วเอามาตีพิมพ์เลย หากเกิดการฟ้องร้องขึ้นมาจะเกิดผลกระทบหนักมาก ลี่ลี่ที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็โทษว่านางเอกเป็นคนทำ ยายลี่ลี่นิสัยไม่ดีเลยนะ เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น พระเอกที่รู้ว่านางเอกผิด เขาจึงรีบแก้ไขปัญหาทันที จนการสัมภาษณ์นั้นตีพิมพ์ได้ตามปกติ ในคืนนั้นนางเอกที่ทนไม่ไหว เธอก็มาระบายให้พระเอกฟังว่า ทำไมเพื่อนร่วมงานถึงได้โขกสับเธอนัก เราอยู่ร่วมกันแบบสงบสุขไม่ได้เลยหรอ พระเอกบอกเมื่อก่อนผมก็เคยทำงานในออฟฟิศแบบคุณเหมือนกัน ทุกคนโขกสับผม เวลาทำอะไรผิดก็มาโทษที่ผม แต่ว่าต่อมาผมก็เจอวิธีที่สามารถลืมทั้งหมดได้ นางเอกถามวิธีอะไรย่ะ จากนั้นพระเอกก็พาเธอมาปลดปล่อย ทั้งเตะกระป๋อง ทั้งตะโกนจนสุดเสียง นางเอกที่ได้ทำเธอก็รู้สึกว่าวิธีพวกนี้มันดีมากๆเลย ต่อมาฟางเทียนฉีเขาก็มาหาพระเอกที่บริษัท พอพระเอกได้ซื้อสัญญาเอเจนซี่ของเขาแล้ว ฟางเทียนฉีบอกเขาอยากลาออกจากการแข่งขัน แต่พระเอกก็ได้คัดค้านไป เพราะถ้าทำแบบนั้นบริษัทจะต้องจ่ายค่าชดใช้มหาศาล ฟางเทียนฉีบอกงั้นก็ได้ ผมลงแข่งได้ แต่ผมต้องการคู่หู นางเอกก็รีบเสนอตัวเลย จากนั้นเธอก็มาพึ่งอาหารของร้านคาแรคเตอร์อีกตามเคย แล้วเธอก็ขึ้นไปแสดงคู่กับฟางเทียนฉี ซึ่งการแสดงนี้ทั้งคู่ทำได้ดีมาก จนฟางเทียนฉีติดอันดับหนึ่งในการค้นหาแล้ว นางเอกที่เห็นเธอก็ดีใจมาก แถมยังชมฟางเทียนฉีต่อหน้าพระเอกด้วยนะ ทำให้พระเอกไม่พอใจ เขาเลยจับเธอมาจูบเลยสงสัยพระเอกจะโมโหหึงแหละ วันต่อมาพระเอกเขาก็ยังทำงานเยอะเหมือนเคย แล้วภาพก็ย้อนไปสามปีที่แล้ว พระเอกเขาถูกเลิกจ้าง ถูกเจ้าของบ้านไล่ออกจากห้อง ตอนที่เขาอยู่ในจุดต่ำสุดของชีวิต เขาก็ได้เจอกับร้านคาแรคเตอร์ แล้วพอเขาได้กินโปรตีนบาร์เข้าไป เขาก็กลายเป็นคนที่ฮึกเหิมมาก และเขาก็บอกกับตัวเองว่าเขาจะต้องเป็นบอสให้ได้ หลังจากวันนั้น โชคชะตาของเขาก็พลิกผัน ชื่อเสียงเงินทองเปิดประตูอ้าแขนให้เขา สิ่งที่เขาต้องการกลายเป็นความจริงทั้งหมด แต่ว่าทุกอย่างก็ต้องมีราคา เพราะการที่เขาจะทำงานเยอะๆได้ เขาต้องกินโปรตีนบาร์อยู่ตลอด และสิ่งที่เขาเสียไป คือเขาไม่สามารถกินอาหารปกติเหมือนคนทั่วไปได้เลย ชีวิตของเขาอยู่ได้เพราะโปรตีนบาร์ร้านคาแรคเตอร์ นับแต่นั้นมาชีวิตของเขาก็มีแต่งาน นอกจากความสำเร็จเขาก็ไม่มีอะไรอีกเลย วันต่อมานางเอกที่เห็นว่าพระเอกชอบกินโปรตีนบาร์ เธอเลยซื้อมาฝาก พระเอกก็ได้แต่มองและไม่กิน นางเอกถามทำไมคุณไม่กินน่ะ พระเอกบอกของที่แฟนให้จะกินได้ไง ผมก็ต้องเก็บไว้สิ นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มเขินเลย แต่ความเป็นจริง พระเอกเขากินโปรตีนบาร์ของที่อื่นไม่ได้ เขากินได้แต่ของร้านคาแรคเตอร์เท่านั้น หลังเลิกงาน นางเอกได้เดินไปปิดตาพระเอก แล้วให้เขาทายว่าเธอคือใคร พระเอกก็แกล้งพูดชื่อผู้หญิงหลายๆคนให้เธอหึง นางเอกที่ได้ยินก็เศร้าเลย นี่เขามีแฟนเก่าเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เธอจึงไปสั่งอาหารจากร้านคาแรคเตอร์สักหน่อย เธอจะได้สู้สาวๆแฟนเก่าของเขาได้ โดยเธอสั่งเป็นลูกอมนางเอกเกาหลีสายหวาน พอเธอกินปุ๊บ เธอก็กลายเป็นสาวหวานที่สุดแสนจะอ่อนโยน แถมมีการอ่อยพระเอกเล็กน้อยด้วย พอเธออดใจไม่ไหว เธอก็เข้าไปจูบเขาก่อนเลย นางเอกนี่พอได้กินอาหารจากร้านนี้มาทีไร เธอกลายเป็นสาวสายรุกตลอดเลยนะส่วนพระเอกก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ชอบนะคะ เขาชอบมาก วันต่อมานางเอกเธอก็เครียดมาก ทำไมฝีมือการวาดภาพของเธอถึงไม่ดีเหมือนแต่ก่อนล่ะ ระหว่างนั้นพระเอกก็มาชวนเธอไปดูหนังด้วยกัน แต่นางเอกได้ปฏิเสธไป เพราะเธอเครียดเรื่องการวาดรูปจนไม่อยากทำอะไรเลย อยากนอนอยู่บ้านอย่างเดียว วันต่อมาพระเอกเขาก็ตั้งใจจะลดโปรตีนบาร์ จากวันละสี่แท่งเหลือสองแท่ง คราวนี้น่าจะลดปริมาณงานให้น้อยลงได้ เขาจะได้มีเวลาไปออกเดทกับนางเอกได้อย่างคนปกติแล้ว แต่จังหวะที่เขาเปิดกระปุก นางเอกเธอก็เข้ามาพอดี และเห็นว่าโปรตีนบาร์ที่เขากินมันเป็นของร้านคาแรคเตอร์เธอจึงถามเขาว่านายซื้อโปรตีนบาร์มาจากไหนหรอพระเอกบอกโปรตีนบาร์ทั่วไปน่ะในคืนนั้นนางเอกที่สงสัยในตัวเขาเธอเลยโทรสอบถามข้อมูลการซื้อของพระเอกจากร้านแต่ร้านบอกร้านขอปฏิเสธที่จะเผยแพร่ข้อมูลนะเพราะมันเป็นข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าวันต่อมาพระเอกที่เห็นนางเอกเงียบๆไม่ค่อยสนใจเขาเขาจึงพาพนักงานทุกคนมาเลี้ยงระหว่างที่กินพระเอกก็ไม่พูดไม่จาเอาแต่แชทคุยกับนางเอกแถมยังทำหน้าบึ้งตึงกันด้วยนะจนพวกพนักงานที่เห็นกลัวแล้วก็หนีกลับกันหมดเลยนางเอกที่ขี้เกียจอยู่ก็ขอตัวกลับเหมือนกันพอออกมาจากร้านนางเอกก็บังเอิญเจอกับฟางเทียนฉีพอดีเธอที่ไม่ค่อยสบายใจจึงมานั่งคุยกับเขาสักหน่อยจังหวะนั้นพระเอกที่ตามเธอมาแล้วเห็นเธอนั่งคุยกับฟางเทียนฉีเขาก็ไม่พอใจและหึงเขาจึงเดินเข้ามาจูบนางเอกต่อหน้าฟางเทียนฉีเลยแล้วบอกเธอว่าเรามาอยู่ด้วยกันเถอะนางเอกที่อายเธอก็รีบวิ่งหนีกลับบ้านวันต่อมาพระเอกเขาก็มาขอเหตุผลว่าทำไมเธอถึงไม่อยากอยู่กับเขาแต่นางเอกเธอก็เงียบและเดินหนีไปเลยเพราะเธอกลัวว่าถ้าเขารู้ความจริงว่าเธอกินอาหารจากร้านคาแรคเตอร์เหมือนกันแล้วเขาจะยอมรับเธอไม่ได้ต่อมาเมื่อพระเอกมาที่บริษัทเขาก็เรียกพนักงานทุกคนมาช่วยระดมความคิดเลยว่าเขาต้องทำยังไงนางเอกถึงสนใจเขาทุกคนก็พูดวิธีของตัวเองออกมาจากนั้นพระเอกเขาก็ให้ทุกคนลองไปใช้วิธีของตัวเองกับนางเอกดูแต่มันก็ไม่ได้ผลพระเอกเลยลองใช้วิธีของพี่แว่นดูคือการถือช่อดอกไม้มาให้เธอแล้วชวนเธอไปเดทด้วยกันแต่นางเอกกลับปฏิเสธแล้วบอกว่าตอนนี้เราอยู่เงียบๆกันก่อนดีกว่าในเมื่อแผนของพนักงานทุกคนมันล้มเหลวขนาดนี้งั้นพระเอกขอไปปรึกษาฟางเทียนฉีละกันฟางเทียนฉีก็ถามเขาว่าคุณชอบเซียวอุ๋ยตรงไหนหรอพระเอกบอกเขาชอบตรงที่เธอขยันและคอยอยู่ข้างเขาตลอดฟางเทียนฉีถามคุณรู้ไหมทำไมเซียวอุ๋ยถึงเศร้าๆเพราะฝีมือการวาดภาพของเธอตกลงคุณรู้บ้างไหมสำหรับผู้หญิงที่คาดเดาอะไรได้ยากอย่างเซียวอุ๋ยคุณควรจะต้องลงแรงให้มากกว่านี้พระเอกถามแล้วฉันต้องทำยังไงย่ะนายสอนฉันหน่อยสิเทียนฉีบอกโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัวและแสดงความจริงใจให้เธอเห็นพระเอกจึงให้พนักงานไปพาตัวนางเอกออกมาจากห้องจากนั้นเขาก็รีบพานางเอกมาบ้านเขาแล้วบอกเธอว่านี่คือสมุดวาดภาพของคุณอ่างปลาของคุณของทุกอย่างทั้งหมดนี้เป็นของคุณรวมถึงผมด้วยนางเอกที่เห็นถึงความจริงใจของเขาเธอให้โอกาสเขาอีกสักครั้งก็ได้จากนั้นเธอก็วิ่งไปกระโดดกอดเขาเลยวันต่อมาชีวิตของทั้งคู่ก็หวานกันมากระหว่างที่กินข้าวนางเอกที่เห็นเขากินโปรตีนบาร์เธอก็ขอกินด้วยสิพระเอกบอกคุณกินไม่ได้นี่มันของผมโดยเฉพาะจากนั้นเขาก็รีบยัดเข้าปากเขาเลยต่อมาพระเอกที่เห็นว่านางเอกเริ่มจะสงสัยเรื่องโปรตีนบาร์ละเขาจะให้เธอกินไม่ได้เด็ดขาดเขาเลยตัดใจทิ้งมันลงถังขยะไปเลยวันต่อมานางเอกที่สงสัยว่าพระเอกชอบเธอตอนเธอเป็นเธอหรือชอบเธอตอนที่เธอกินอาหารร้านคาแรคเตอร์นะเธอเลยมาถามลี่ลี่ว่าคนเราจะพูดความจริงใจได้ตอนไหน ลี่ลี่บอกตอนกินเหล้าแต่พระเอกเขาแพ้แอลกอฮอล์อ่ะนางเอกจึงเลือกใช้บริการจากร้านคาแรคเตอร์อีกครั้งเพราะเธออยากอ่านใจเขาออกเมื่อนางเอกกินอาหารเสร็จแล้วเธอก็รีบมาหาพระเอกเลยแล้วเธอก็เห็นสีหน้าที่เคร่งเครียดของเขาเพราะตอนนี้ที่สำนักพิมพ์กำลังเกิดปัญหาใหญ่เหตุเพราะพระเอกเขาไม่ได้กินโปรตีนบาร์ของร้านคาแรคเตอร์แล้วนางเอกเธอก็เห็นด้วยว่าใจพระเอกคิดว่าถ้าอยากรักษาความสำเร็จเขาก็ต้องกินต่อไปเหมือนเมื่อก่อนแต่อีกใจหนึ่งของพระเอกเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากกินมันแล้วถ้ากินต่อไปเรื่อยๆเขาจะไม่มีเวลาให้นางเอกนางเอกที่เห็นว่าเขาทำเพื่อเธอขนาดนั้นเธอจึงเดินเข้าไปจูบเขาเลยแถมเธอยังบอกเขาด้วยนะว่าเราจะสู้ไปด้วยกันหลังจากวันนั้นมานางเอกเธอก็คอยอยู่เคียงข้างพระเอกมาเสมอคอยช่วยกันหาผู้มาร่วมลงทุนแต่ก็ไม่มีใครอยากลงทุนเลยนางเอกที่เครียดเรื่องเงินทุนแถมยังมาเจอเพื่อนพนักงานไม่ยอมทำงานอีกเธอก็โมโหมากและบอกกับทุกคนไปว่าบริษัทจะเจ๊งอยู่แล้วทำไมทุกคนถึงมานั่งสบายใจเฉิบกันอยู่ตรงนี้ไม่รู้ร้อนรู้หนาวบ้างเลยหรือไงแอดว่ารอบนี้นางเอกน่าจะโมโหจริงแหละเพราะปกติเธอเป็นคนที่ไม่ค่อยว่าเพื่อนร่วมงานในคืนนั้นนางเอกที่เห็นพระเอกเศร้าเธอจึงมากอดให้กำลังใจเขาสักหน่อยพระเอกที่เห็นว่าเธอรักเขาขนาดนั้นเขาจึงตัดสินใจกลับบ้านแล้วบอกความจริงกับเธอว่าเขาใช้แอปร้านคาแรคเตอร์แต่พอเขาจะเปิดแอปให้เธอดูแอปมันก็หายไปแล้วนางเอกบอกฉันก็อยากจะบอกความจริงกับคุณว่าฉันก็ใช้แอปร้านคาแรคเตอร์เหมือนกันพอเธอจะเปิดให้เขาดูแอปที่เครื่องเธอมันก็หายเหมือนของเขาเลยด้านชายที่ใส่แว่นคนนี้เขาชื่อคิงเป็นคนที่คิดค้นเทคโนโลยีอาหารศาสตร์มืดและเป็นคนที่ดูแลระบบร้านคาแรคเตอร์พอเขาเห็นชื่อผู้ใช้ของพระเอกกับนางเอกหายไปเขาก็เครียดมากทำไมผู้ใช้ประจำถึงยกเลิกการใช้งานไปล่ะแต่ก็ช่างมันเถอะถ้าไม่มีคาแรคเตอร์มาช่วยเขาก็จะคอยดูว่าพระเอกกับนางเอกจะรักกันด้วยใจจริงหรือเปล่าวันต่อมาพระเอกนางเอกและพวกพนักงานรวมถึงฟางเทียนฉีก็มาช่วยกันระดมความคิดว่าจะช่วยพลิกสถานการณ์สำนักพิมพ์ยังไงให้อยู่รอดซึ่งพี่แว่นก็แนะนำว่าให้บริษัททำ e-magazine ที่มีต้นทุนต่ำประสิทธิภาพสูงและให้ฟางเทียนฉีไปไลฟ์ tie-in สินค้าและขายนิตยสารพระเอกบอกเป็นความคิดที่ดีนะผมเห็นด้วยและแล้วก็ถึงวันที่ฟางเทียนฉีไลฟ์ซึ่งผู้คนที่ดูไลฟ์ให้การตอบรับดีมากนิตยสารขายเกลี้ยงทุกรอบพระเอกนางเอกและพวกพนักงานที่เห็นว่าสินค้าขายดีพวกเขาก็กรีดกราดดีใจกันใหญ่หลังจากวันนั้นมาพระเอกก็ใช้ชีวิตกับนางเอกอย่างมีความสุขจะว่าไปคู่นี้ก็เป็นคู่รักที่หวานกันสุดๆเลยนะคราวนี้คิงคงเห็นแล้วสินะว่าต่อให้ไม่มีอาหารของเขาพระเอกกับนางเอกก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขได้แถมยังรักกันจริงด้วยและเรื่องราวก็จบลงอย่าง happy ending เรื่องก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบนะคะ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JustU ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ